เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับขอมีอัปเดตใหม่เข้ามานะเพื่อนนะเป็นในส่วนของตู้ตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะครับสำหรับตู้นี้เนาะ ก็อันดับแรกครับนะครับให้เราไปขุดสมบัตินะครับ ก็จะช่วงนี้เป็นเหมือนสลับกันนะระหว่างปืนกับฮีโร่นะครับก็จะมีในส่วนของ ตัวละครเนาะก็จะเอานะฮะ อีเตอร์ฟ้านะอีเตอร์หยกฟ้าเข้ามาแทนอีเตอร์หยกแดงนะครับให้เราเลือกเนาะก็จะเหมือนปืนเลยนะก็มีตัวละครให้เลือกสามตัวนะครับชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นเนาะก็แนะนำคร่าวๆนะครับใครที่ชอบเล่นสาย พี วี พี นะสายบู๊ดุดันนะครับลูกซองเออ ปืนแบบยิงใกล้เนี่ยนะก็นะครับเทรเวอร์เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะมากนะครับผม หรือใครที่เป็น สาย Gatling นะครับสาย Gatling นี่โอ้โหเรียกว่า อ่าเล อ่านว่าอะไรเพื่อนเลยาปะเออนะเลน่านี่แหละนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะสำหรับปืนนะครับตัวชุดนี้แล้วก็ นะฮะ สาย sniper นะก็ต้อง Scarlet นะครับชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับผมมี Scarlet แล้วผมก็อยากอัพ Scarlet ให้มัน อ่าสองดาวเนาะเทเวอร์ก็อยากได้นะเอาไว้เล่น พี วี พี สนุกนะตัวนี้แบบเก่งแล้วก็บอกนิดนึงว่า skin แม่งอย่างเท่เลยทุกคนอ่าเดี๋ยวผมลอง Scarlet แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองจับคู่เนาะ เผื่อว่าได้ Scarlet สองดาวนะครับอืมทีนี้เขาก็บอกว่านะทุก เอ่อการขุดหกสิบครั้งนะครับจะการันตีฮีโร่ส้มเนาะ ก็จะนะครับดีกว่าตู้นี้นิดนึงอืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน <laughs> ตู้นี้นะครับขุดสมบัติเนาะก็การันตีฮีโร่ส้มนะแล้วก็อันเนี้ยนะครับเขาบอกว่ามี rate up ด้วยนะครับผมเนี่ยตัว up นะก็จะ ออกง่ายกว่านะเออเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับในนี้ก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะ เอ่อ หกสิบครั้งนะครับทุกหกสิบครั้งการันตีฮีโร่สีส้มแน่นอนเนาะนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดออกส้มเนี่ยผมก็จะได้ฮีโร่ที่เลือกนั่นคือ Scarlet นั่นเองเนาะซึ่งนะครับไอ้ตู้เนี้ยอืม ตู้เนี้ยนะมันก็ มันเลือกไม่ได้ไงนะครับว่าจะเอาตัวออกตัวไหนเนาะแต่ว่ามันก็จะเป็นส้มแน่นอนเนาะนะครับสำหรับหกสิบครั้งเนาะแต่อันเนี้ยนะครับมันมีโอกาสออกเพิ่มนะครับผมซึ่งราคาของอีเตอร์นะครับหยกฟ้าเนี่ยก็คือ หนึ่งอันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะเออก็ถือว่านะครับถือว่าราคา ค่อนข้างไม่แรงมากเพื่อนๆเออราคาค่อนข้างไม่แรงมากนะแล้วก็นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับไปซื้อได้ที่มอนะ นะครับก็จะมีมาขายแทนอีเตอร์หยกแดงนะเห็นไหมก็อันเนี้ยหกสิบเพชรนะครับอันนี้ก็คือได้สุ่มด้วยนะ ได้สุ่มด้วยนะครับผมเนี่ยเอ่อในกล่องเนี่ยก็คือ หนึ่งถึงห้า เนาะใช่ไหม เนี่ยนะครับแล้วเหรียญรางวัลนะครับก็คือได้หนึ่งอันใช่ไหม อืมนั่นแหละเขาสุ่มนะเออใครที่แบบชอบเสี่ยงดวงนะก็ไปสุ่มตรงนี้กันได้นะครับเพิ่มเนาะแล้วก็มีแพ็คห้าสี่เก้านะครับผมเนี่ยแล้วก็มีอันนี้ สองพันสองร้อย นะครับโอ้โหซึ่งราคา ก็ค่อนข้างแรงนะก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมก็คือถามว่าต้องซื้อไหมนะครับถ้าเป็นสายเติมน้อยอืมอาจจะ อาจจะไม่ซื้ออาจจะเอาเพชรฟ้าเราไปสุ่มดูเนาะนะครับเผื่อว่าได้เนาะก็เอามาเล่นได้สนุกสนุกนะครับแล้วก็มี Scarlet นะสีฟ้ามาเนาะเดี๋ยวคง คงเออน่าจะนะครับน่าจะ <laughs> น่าจะจัดหรือเปล่านะเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับรอซื้อพวกเนี้ยแรนะ มัน skin มันจะเปลี่ยนนะครับ skill เปลี่ยนแบบหมายถึง skill เปลี่ยนนี่คือแอนิเมชัน skill นะก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวคงได้มาโดนกันเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวคงได้มาโดนกันนะนะครับอ่ะสำหรับตู้นี้ ผมคงไม่ขุดนะ <laughs> คงไม่ขุดนะเดี๋ยวเก็บเพชรดีกว่าเนาะเก็บเพชรไว้รอเอาปืนก่อนแล้วกันเนาะฮีโร่ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ขุดแล้วนะได้เท่าไหร่ก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม